ตลาดแรงงานของไทยในปี สองพันยี่สิบห้า นี้นะครับกำลังจะเปลี่ยนไปแบบพลิกโฉมเลย ชนิดที่เราไม่เคยเห็นมาก่อนคำถามสำคัญก็คือว่า ท่ามกลางยุคที่ เอ ไอ มันแทรกซึมเข้ามาในทุกอย่างแบบนี้ เราจะปรับตัวยังไง แล้วจะคว้าโอกาสในโลกการทำงานยุคใหม่นี้ไว้ได้ยังไง วันนี้เราจะมาเจาะลึกหาคำตอบเรื่องนี้กันครับ โอเค เรามาเริ่มกันที่ภาพใหญ่ที่กำลังเกิดขึ้นทั่วโลกกันเลยดีกว่า ปรากฏการณ์นี้เขาเรียกว่า the Great Job Reshuffle หรือถ้าจะแปลตรงๆ ก็คือการสับเปลี่ยนตำแหน่งงานครั้งมโหฬารเลยล่ะครับ World Economic Forum เขาคาดการณ์ไว้นะครับว่าภายในปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ยจะมีงานประมาณ แปดสิบห้า ล้านตำแหน่งเลยนะ ที่จะถูกแทนที่ด้วยระบบอัตโนมัติ ฟังแล้วอาจจะดูน่ากลัวใช่ไหมครับ แต่ในเวลาเดียวกันก็จะมีตำแหน่งงานใหม่ๆ เกิดขึ้นมาแทนที่ถึง เก้าสิบเจ็ด ล้านตำแหน่ง ตัวเลขนี้มันบอกอะไรเรา มันบอกว่านี่ไม่ใช่จุดจบนะครับ แต่มันคือการเปลี่ยนผ่านครั้งสำคัญที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์โลกการทำงานเลยทีเดียว และนี่ก็คือแผนที่ที่เราจะใช้สำรวจเรื่องนี้กันในวันนี้ครับ เราจะเริ่มตั้งแต่การทำความเข้าใจปรากฏการณ์สับเปลี่ยนตำแหน่งงานครั้งใหญ่นี้ก่อน จากนั้นไปดูกันว่าอาชีพไหนบ้างที่กำลังเสี่ยง แล้วก็ไปสำรวจโอกาสใหม่ๆทั้งในสายดิจิทัล แล้วก็สายงานสีเขียวที่กำลังมาแรงมากๆ จากนั้นเราจะมาดูกันว่า แล้วคนทำงานยุคใหม่จริง ๆ เขามองหาอะไรกันแน่ และสุดท้ายเลยครับ คือชุดเครื่องมือสำคัญ ที่จะช่วยให้ทุกคนเตรียมพร้อมสำหรับปี สองพันยี่สิบห้า ครับ มาเริ่มกันที่ส่วนแรกเลยครับ เรามาทำความเข้าใจให้ลึกซึ้งขึ้นอีกนิดว่า อะไรคือพลังที่กำลังขับเคลื่อนการเปลี่ยนแปลงตลาดแรงงานของประเทศไทยเราอยู่ตอนนี้ ตัวเลขนี้ชัดเจนมาก ๆ เลยนะครับ ผลสำรวจจาก สวช บอกว่าประเทศไทยเราเนี่ยต้องการบุคลากรที่มีทักษะสูงในอุตสาหกรรมเป้าหมายมากกว่า แสนเจ็ดหมื่น คนภายใน ห้า ปีข้างหน้านี้เลยนะ นี่ไม่ใช่ตัวเลขลอย ๆ นะครับ แต่มันคือความต้องการที่เกิดขึ้นจริงในตลาดตอนนี้เลย ซึ่งมันสะท้อนให้เห็นเลยว่าช่องว่างทางทักษะเนี่ยเป็นเรื่องใหญ่มากๆ ที่เราต้องให้ความสำคัญกันอย่างจริงจังแล้วล่ะครับ อ้าวล่ะครับ จากเรื่องโอกาส เราลองมาดูด้านที่ท้าทายกันบ้างดีกว่า นั่นก็คือ อาชีพและทักษะอะไรบ้าง ที่กำลังมีความเสี่ยงสูงสุดจากการเข้ามาของเทคโนโลยี และระบบอัตโนมัติต่างๆ หัวใจสำคัญที่ทำให้อาชีพบางอย่างมันเสี่ยงเนี่ยนะครับ จริง ๆ แล้วมันเรียบง่ายมากเลย มันคืองานที่ทำซ้ำๆหรือที่เรียกว่า repetitive task ครับ งานพวกนี้คืออะไร ก็คืองานอะไรก็ตามที่มีรูปแบบตายตัวทำแบบเดิมซ้ำไปซ้ำมาคาดเดาได้ง่าย ๆ อย่างเช่น การคีย์ข้อมูล หรือการทำงานในสายการผลิตนะครับ ซึ่งแน่นอนว่างานแบบนี้ เอ ไอ แล้วก็หุ่นยนต์สามารถทำได้เร็วกว่า แถมยังแม่นยำกว่ามนุษย์อีกด้วย แล้วความเสี่ยงที่ว่าเนี่ยมันก็ครอบคลุมหลายอาชีพมากๆเลยนะครับ ตั้งแต่งานป้อนข้อมูล พนักงานบริการลูกค้า ไปจนถึงพนักงานในโรงงาน หรือแม้กระทั่งพนักงานขนส่ง พนักงานขายปลีก หรืองานที่ต้องจัดการกับตัวเลขซ้ำๆอย่างนักบัญชี หรือนักวิจัยการตลาด อาชีพพวกนี้มีส่วนประกอบของงานที่ทำซ้ำเป็นหลักเลย นี่คือความจริงที่คนทำงานในสายอาชีพเหล่านี้ต้องเผชิญหน้า และต้องเริ่มเตรียมตัวปรับตัวกันแล้วล่ะครับ แม้ว่าบางอาชีพจะมีความเสี่ยง แต่อย่างที่บอกไปครับในอีกด้านหนึ่งเนี่ยมันก็มีประตูแห่งโอกาสบานใหม่ ที่เปิดกว้างมากๆ โดยเฉพาะในโลกดิจิทัลครับ เรามาลองสำรวจอาชีพสายเทคที่ตอนนี้เป็นที่ต้องการสูงมาก แถมรายได้ก็ดี และที่สำคัญคือเป็นกลุ่มอาชีพที่กำลังขับเคลื่อนอนาคตของเราอยู่ สิ่งที่น่าสนใจมาก ๆ เลยก็คือตัวเลขผลตอบแทนครับ ดูสิครับ อาชีพในสายดิจิทัลเนี่ยให้ค่าตอบแทนที่สูงมากจริง ๆ อย่าง Software Developer นี่มีโอกาสได้เงินเดือนไปถึง หนึ่งแสนสี่หมื่น บาทเลยนะ ในขณะที่วิศวกร เอ ไอ หรือผู้เชี่ยวชาญด้าน Cyber Security ก็มีฐานเงินเดือนที่น่าดึงดูดใจมาก ๆ นี่เลยครับ คือแรงจูงใจสำคัญที่ทำให้คนหันมาพัฒนาทักษะด้านนี้กันอย่างจริงจัง เพราะมันคือการลงทุนในทักษะแห่งอนาคตที่ให้ผลตอบแทนสูงจริง ๆ แต่เดี๋ยวก่อนนะครับ อนาคตของโลกการทำงานเนี่ยมันไม่ได้มีแค่เรื่องเทคโนโลยีอย่างเดียวนะ อีกหนึ่งกระแสที่กำลังมาแรงแซงโค้งและสร้างโอกาสมหาศาลเลยก็คือสายงานสีเขียวหรือ Green Careers ที่ขับเคลื่อนด้วยแนวคิดเรื่องความยั่งยืนนั่นเอง ก่อนจะไปต่อ เราต้องรู้จักคำนี้กันก่อนครับ อี เอส จี มันย่อมาจาก Environment Social และ Governance นะครับ พูดง่ายๆมันคือกรอบการประเมินผลการดำเนินงานของบริษัทใน สาม มิติเลย คือเรื่องสิ่งแวดล้อม สังคม และธรรมาภิบาล ซึ่งตอนนี้เนี่ยกลายเป็นปัจจัยสำคัญที่ขับเคลื่อนให้เกิดความต้องการตำแหน่งงานใหม่ๆ ที่เน้นเรื่องความยั่งยืนโดยเฉพาะเลยครับ แล้วเทรนด์นี้มันโตเร็วขนาดไหน ดูตัวเลขนี้สิครับ แค่ข้อมูลจาก LinkedIn ทั่วโลกนะ ตำแหน่งงานที่เกี่ยวกับ อี เอส จี เนี่ยโตจาก สิบสองจุดสามเปอร์เซ็นต์ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด กระโดดขึ้นมาเป็น ยี่สิบสี่จุดสี่เปอร์เซ็นต์ในปี สองพันยี่สิบสาม โอ้โห เติบโตเกือบ สอง เท่าในเวลาแค่ สอง ปีเอง นี่คือสัญญาณที่บอกชัดเจนเลยว่าเทรนด์นี้ไม่ใช่เรื่องเล่น ๆ แล้วนะครับ แต่มันเป็นทิศทางหลักของโลกธุรกิจไปเรียบร้อยแล้ว แล้วในบ้านเราล่ะ ในประเทศไทยเทรนด์นี้ก็กำลังมาแรงไม่แพ้กันเลยครับ โดย ห้า ตำแหน่งงานที่เป็นที่ต้องการมากที่สุดก็คือ ผู้จัดการด้านสิ่งแวดล้อมและความปลอดภัย วิศวกรสิ่งแวดล้อม ที่ปรึกษาด้าน อี เอส จี ผู้จัดการด้านความยั่งยืน ไปจนถึงผู้เชี่ยวชาญด้านการสื่อสารแบรนด์เรื่องความยั่งยืน จะเห็นเลยนะครับว่าเป็นตำแหน่งงานที่ต้องใช้ความรู้ความเชี่ยวชาญเฉพาะทาง และกำลังเป็นที่ต้องการของตลาดอย่างมากเลย พอโลกการทำงานเปลี่ยนไปนะครับ สิ่งที่คนทำงานมองหาก็เปลี่ยนตามไปด้วยเหมือนกัน ตอนนี้เนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องเงินเดือนสูงๆอีกต่อไปแล้ว มีคำพูดหนึ่งจากผลสำรวจที่ผมว่ามันสะท้อนความคิดของคนทำงานยุคใหม่ได้ดีมากๆเลย เขาบอกว่าความหมายของงานและโอกาสในการพัฒนากำลังกลายเป็นสิ่งสำคัญมากกว่าแค่เงินเดือนเพียงอย่างเดียว คือคนรุ่นใหม่เขาต้องการรู้สึกว่างานที่ทำมันมีความหมายนะ ได้เรียนรู้แล้วก็ได้เติบโตไปพร้อมกับองค์กรด้วย และนี่คือหัวใจสำคัญเลยที่องค์กรต้องเข้าใจครับ อย่างที่คุณมนัสสิชา สังสุวรรณจากไทยฮอนด้าพูดไว้นะครับว่า ความกล้าจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อมีพื้นที่ปลอดภัยให้คนรุ่นใหม่ได้แสดงศักยภาพอย่างเต็มที่ ดังนั้น วัฒนธรรมองค์กร ความไว้วางใจและพื้นที่ที่ปลอดภัยทางใจเนี่ยกลายเป็นปัจจัยที่สำคัญอย่างยิ่งเลยในการดึงดูดแล้วก็รักษาคนเก่งๆ ให้อยู่กับองค์กรต่อไป เอาละครับมาถึงส่วนสุดท้ายและน่าจะสำคัญที่สุดแล้ว นั่นก็คือชุดเครื่องมือและทักษะที่จำเป็น เพื่อเตรียมความพร้อม และสร้างความมั่นคงในอาชีพสำหรับโลกอนาคต นี่คือส่วนที่ทุกคนสามารถเอาไปปรับใช้กับตัวเองได้ทันทีเลย จริงๆ แล้วมี สาม ขั้นตอนสำคัญที่จะช่วยให้เราพร้อมรับมือกับอนาคตนะครับ หนึ่งเลยคือ พัฒนาทักษะที่เน้นความเป็นมนุษย์ เพราะนี่คือสิ่งที่ เอ ไอ เลียนแบบได้ยากที่สุดแล้ว ไม่ว่าจะเป็นความคิดสร้างสรรค์ การคิดเชิงวิพากษ์ หรือความฉลาดทางสังคม สอง คือ เพิ่มความรู้ด้านเทคโนโลยีและข้อมูลครับ ไม่ว่าจะทำงานสายไหนก็ตาม การเข้าใจพื้นฐานของ เอ ไอ และการวิเคราะห์ข้อมูล จะช่วยให้เราทำงานร่วมกับเทคโนโลยีได้ ไม่ใช่ไปแข่งขันกับมัน และ สาม ซึ่งอาจจะสำคัญที่สุดเลยก็คือ เปิดรับการเรียนรู้ตลอดชีวิตครับ เพราะโลกมันเปลี่ยนเร็วมากจริง ๆ การพัฒนาทักษะใหม่ๆ หรือที่เรียกว่า upskill และ reskill อย่างต่อเนื่องเนี่ย มันไม่ใช่ทางเลือกอีกต่อไปแล้ว แต่มันคือกุญแจสำคัญในการอยู่รอดและเติบโตในยุคนี้เลย อนาคตของโลกการทำงานกำลังเปลี่ยนแปลงไปอย่างไม่มีวันหยุดนิ่งเลยนะครับคำถามสุดท้ายจึงอาจจะไม่ใช่ว่าโลกจะเปลี่ยนไปอย่างไร แต่คือ แล้วเราล่ะ จะสร้างพื้นที่ของตัวเองในโลกยุคใหม่นี้ได้อย่างไรคำตอบนั้นก็อยู่ที่การลงมือทำของแต่ละคนแล้วล่ะครับ